พะโล้หมูสามชั้นครับ เพราะฉะนั้นเราไปทำเมนูนี้ด้วยกันนะครับ กับพะโล้หมูสามชั้นสูตรไม่ใส่ผงพะโล้นะครับ วัตถุดิบหลักในการทำหมูพะโล้วันนี้นะครับ ผมจะใช้หมูสามชั้นน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลครึ่งหั่นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ เวลากินจะได้เต็มปากเต็มคำนะคุณเนี่ยสำหรับไข่นะครับวันนี้ผมใช้ไข่เป็ดสิบฟองนะนำมาต้มและแกะเปลือกนะครับ ทีนี้เราก็แต่งสีสันของไข่นะครับ ด้วยซีอิ๊วดำหวานนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ สีไข่พะโล้ของเราจะได้สวยๆนะครับอ่า ทีนี้เรามาตามเครื่องสี่เกลอกันครับ เริ่มต้นที่รากผักชีสองช้อนพริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะกระเทียมสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ข่านะครับ วันนี้ผมจะใส่ข่าลงไปด้วยนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ทำการโขลกได้เลยครับ เอาละละเอียดได้ที่แล้วครับ ทีนี้ก็เริ่มทำได้เลยครับนำหมูที่เราหั่นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะลงกระทะก่อนเลย ทำการจี่หมูของเราสักหน่อยนะจ๊ะ ต้องหั่นชิ้นใหญ่หน่อยนะ จะได้เต็มปากเต็มคำ เอาละจี่หมูประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการตักขึ้นก่อน โอ้คุณใจนะชิ้นสวยมาก ทีนี้ก็ผัดสี่เกลอได้เลยครับ ผัดสี่เกลอของเราให้สุกหอมเลยนะครับ ใช้น้ำมันจากการจี่หมูนี่แหละครับผม ทีนี้ก็ลงอบเชย แล้วก็ปล่อยกั๊กนะครับสี่ดอก ผัดไปเลย ผัดตอนนี้ใช้ไฟอ่อนๆก่อนนะครับ เติมน้ำสักนิดนึงกันไหม้ โอ้โหคุณกลิ่น กลิ่นชนะเลิศอะ ทีนี้ก็ลงน้ำตาลได้เลยนะครับ ผมใช้ประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ ความหวานนี้ปรับได้ตามความชอบนะครับ ผัดตรงนี้เลยครับ อื้อหือคุณบอกยายคุณได้กลิ่นจริงๆแหละ กลิ่นหอมมาก เอาละน้ำตาลของเราละลายและเครื่องก็หอมมากนะครับ ทีนี้ก็ลงหมูของเราได้เลยที่เราจี่ไว้ ชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำ เอาละทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการปรุงรสนะครับ ความเค็มมาจากเกลือก่อนหนึ่งช้อนชา ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำนะครับ สองช้อนโต๊ะ ทีนี้ก็เติมน้ำล้างครกได้เลยครับ จะเคี่ยวแล้ว แล้วก็เติมน้ำอีกสักนิดนึงให้ทั่วหมูนะครับ เราปรุงรสพื้นฐานแค่นี้ก่อนนะครับ ทีนี้ก็ลงไข่ของเราได้เลยครับ ที่เราไปเคลือบกับซีอิ๊วดำหวานเลยนะ ทีนี้ก็ปิดฝาใช้เวลาเคี่ยวหนึ่งชั่วโมงใช้ไฟอ่อนนะครับ เอาละครับเวลาแล้วครับช่วย นี่ อื้อหือคุณสีสันสวยงามผมอยากให้คุณได้กลิ่นจริงๆนะกลิ่นหอมมาก ทีนี้มาดูหมูของเราครับหนึ่งชั่วโมงดูซิว่าจะเป็นจังได โห เด้งๆแบบนี้ ละลายแล้วละลายแล้วนะฮะเมื่อเคี่ยวจะได้ที่แบบนี้นะครับทีนี้ก็ต้องชิมเบิ่งจังหน่อยเดี๋ยวก็ดูว่าจะเป็นจังได อื้อความเค็มได้ความหวานนี่ถือว่าพอดีไม่หวานมากนะครับและหอมพริกไทยมากจริงๆคุณแล้วคุณก็ลองดูไข่เลยครับสีสันสวยปะ ไข่แท้ๆ ไม่ใช่ไข่พี่เอ แค่นี้ก็ได้ที่แล้วครับไปจัดจานกันดีกว่าเสร็จแล้วครับกับพะโล้หมูสามชั้นสูตรนี้ไม่ได้ใส่ผงพะโล้นะครับกลิ่นหอมมากคุณไปกินข้าวด้วยกันดีกว่า